สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนประกอบอุปกรณ์สำหรับชาร์จรถไฟฟ้าแผงโซลาร์เซลล์กันนะครับผม ก็มาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล่อง control นะครับผมสำหรับต่อแผงแล้วก็ต่อแบตเตอรี่เลยนะครับผม ถ้าใครไม่ แบบง่ายๆนะครับผมก็คือซื้อแผงมาซื้อกล่องตัวนี้มา ใส่แผงต่อเข้าที่แบตแล้วก็มาปรับโวลต์ ว่าจะชาร์จแบต 48 60 หรือ 72 ถ้าเราชาร์จที่ 48 ก็ปรับมาที่ 48 นะครับผม นี่แหละครับผม ก็ปรับได้เลยครับง่ายๆครับผม ส่วนตัวนี้ก็เป็น วัตต์มิเตอร์นะครับผมสำหรับดูแอมป์นะครับว่าตอนนี้มันชาร์จกี่แอมป์อะไรพวกนี้ครับเพราะว่าตัวนี้มันมองไม่เห็นนะครับ ไม่รู้ว่ามันชาร์จหรือเปล่ามันเข้าหรือเปล่านะครับเราก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยต้องใส่ตัวนี้ไปด้วยนะครับผมนี่นะครับตัวนี้ก็คือวัตต์มิเตอร์นะครับเอาไว้ดูโวลต์ ดูแอมป์ครับผมดูวัตต์นะครับผมตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ สายข้อต่อ MC4 ก็ต่อเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ออกจากกล่อง ก็กล่องตัวนี้ก็ไปเข้ากับปลั๊กชาร์จรถจักรยานไฟฟ้านะครับผมแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบชุดพวกนี้ครับ ใส่กล่องตัวนี้ให้ดูสวยงามนะครับผม เอาเลยครับ ประกอบกันเลย ก่อนอื่นผมก็จะแกะวัตต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับผมเพื่อจะเอาวงจรข้างในนะครับผมเอามาแปะที่หน้ากล่องนะครับ จะได้ดูสวยงามนะครับผม นี่นะครับพอเจาะเสร็จเราก็จะเอาตัวนี้นะครับผม มาจัดวางให้มันตรงตำแหน่งนะครับนี่ ให้มันตรงตำแหน่งให้มันดูสวยงามนะครับผมนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็เอา หน้ากากมันมาแปะตรงนี้เลยนะครับผมแบบนี้นะครับผมแล้วก็หยอดกาวให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ก็ดูสวยงามนะครับ ต่อไปเรามาจัดเรียงอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับผม นี่อยู่ตรงนี้ กล่อง จะไว้ตรงนี้นะครับผมนี่ ลองปิดฝาดูก่อนนะครับ โอเคปิดได้ครับผม เดี๋ยวผมก็จะเจาะรูใส่ MC4 อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็รูออกไปชาร์จออกตรงนี้นะครับผมแบบนี้นะครับผม โอเคครับเรามาเจาะ นะครับหลังจากที่เราเจาะเสร็จแล้วนะครับผมเราก็เอาปลั๊ก MC4 นะครับผม ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ ปลั๊กนั้นก็ใส่เข้าไปนะครับผม แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอาขั้วใส่อยู่นะครับผมนี่แบบนี้นะครับผม ต่อไปเราก็จะมาบัดกรี ตัววัตต์มิเตอร์กับสายชาร์จนะครับผมตัวนี้สายชาร์จนี่เราเอาไปเสียบที่รถนะครับผม เราต้องการวัดกระแสวัดแอมป์นะครับ ก็ดูที่โหลดนะครับผมเห็นไหมครับ LOAD นะครับโหลดนะครับผม ให้เชื่อมสายด้านชาร์จนะครับเอาเข้าที่โหลดนะครับเพราะว่าเราต้องการวัดกระแสนะครับผมด้านโหลดนะครับ นี่นะครับเราก็บัดกรีตรงนี้แหละครับผมแบบนี้นะครับเชื่อมต่อแบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวผมจะบัดกรีให้ดูนะครับผม ก่อนอื่นผมใส่ท่อหดก่อนนะครับใส่ท่อหดก่อนเพราะขี้เกียจเอาเทปพันสายไฟนะครับผมใช้ท่อหดง่ายดีครับผม เสียบท่อหดไว้นะครับ อันนี้น้ำยาประสานนะครับผม ก็เอาแตะแตะปลายสายไว้นะครับผมเดี๋ยวเราจะบัดกรีด้วยตะกั่วนะครับผม แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาหัวแร้งแป๊บนึงนะครับนี่นะครับผมก็มาแนะนำหัวแร้งดีๆกันนะครับผมตัวนี้ปรับโวลต์ได้นะครับผมปรับความร้อนนะครับผมไม่ได้ปรับโวลต์ปรับความร้อนได้นะครับจนถึง500นะครับผม500องศานะครับ ตัวนี้80วัตต์นะครับผม นี่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้เสียบนะมันไม่ร้อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับว่ามันร้อนเร็วแค่ไหนนะครับผม นี่นะครับ เสียบปุ๊บ ตัวปรับตัวนี้ก็จะขึ้นมานะครับบอกเลขว่า412องศา C นะครับบวกแล้วก็เพิ่มองศาเข้าไปนะครับผมตัวนี้เราเพิ่มได้ถึง500องศานะครับผม นี่นะครับ ดูว่ามันร้อนเร็วแค่ไหนครับผม นี่ครับเสียบเมื่อสักครู่นี้ครับเราคุยยังไม่ทันจบเลยนะครับผมมันร้อนแล้วครับผมแล้วตะกั่วมาดูกันนะว่า โอ้โหละลายแล้วนะครับผมร้อนเร็วมากครับผมตัวนี้ เราก็จะมาบัดกรีปลายสายก่อนครับ ก่อนที่การจะบัดกรีสายเชื่อมติดกันนะครับผมต้องเอาตะกั่ว ใส่ปลายสายทั้งคู่เลยนะครับผมนี่นะครับตัวนี้ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับง่ายครับผม ตัวนี้มันมีตะกั่วอยู่แล้วนะครับไอสายวัตต์มิเตอร์นะครับ เขาทำมาจากโรงงานแล้วครับผมแล้วก็ใส่สักนิดหน่อยก็ได้ครับผม ให้มันเป็นตะกั่วแบบ ตัวใหม่บางทีเขาใส่ตะกั่วไม่มีคุณภาพมานะครับผม มันไม่ค่อยละลายนี่นะครับ เอาปลายแตะกันอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยครับผม ตัวนี้แรงมากครับผมหัวแรงตัวนี้ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็เราไม่ต้องไป ถ้าเราไม่ใช้สัก เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับผมให้เราถอดปลั๊กเลยครับผม ถอดปลั๊กไว้เลยนะครับผมเพราะว่ามันร้อนเร็วครับผมอยากจะเชื่อมเมื่อไหร่ก็ค่อยเสียบปลั๊กนะครับผมเสียบปุ๊บมันก็ร้อนเลยนะครับผม ก็ประหยัดไฟไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่กล่อง control นะครับผมตัวนี้นะครับ กล่อง control ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวก็จะทากาวเทป2หน้าติดตรงนี้แล้วก็แปะลงไปนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องมาเดินสายก่อนนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้มันบอกแผงโซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับก็ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็ต่อสายจากตรงนี้มาหาตรงแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะครับผมขั้วตรงแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าใช้หัวแร้งนี้ เร็วมากครับผมเพราะความร้อนมันสูงนะครับผม แต่ปุ๊บละลายปั๊บเลยนะครับผม ก็ไม่ใช้ก็ถอดเก็บไว้เลยนะครับเพราะมันร้อนเร็วนะครับเราไม่ต้องไปเสียบแช่ก็ได้นะครับผม ต่อไปเรามาดูการเดินสายกันนะครับผม ก่อนอื่นเราต้องคิดว่าแผงโซลาร์เซลล์ ขั้วบวกของแผงโซลาร์เซลล์นะครับมันจะต้องมาเข้าตัว แม่ของปลั๊ก MC4 ใช่ไหมครับผม ขั้วบวก จากแผงมันจะมาเข้าปลั๊กตัวนี้นะครับผม แล้วก็เอาขั้วบวก ใส่ตรงนี้นะครับผม สายบวกใส่ตรงนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูที่แผงนะครับผมนี่นะครับก็ต้องใส่ที่บวกนะครับผม ใส่ที่บวกเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนลบจะเข้าตรงขั้วตรงนี้นะครับผม อย่าสับสนนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เห็นเป็นสีแดงๆก็นึกว่าจะเป็นขั้วบวกนะครับไม่ใช่นะครับผมตัวนี้มันจะรับขั้วลบ ของแผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ขั้วมันจะเป็นตรงข้ามกันนะครับผมแผงมันจะเป็นขั้วแบบนี้แล้วจะมาเสียบขั้วแบบนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบนะครับผม ลบ นี่นะครับเสียบเข้าไป แล้วก็มาเข้าที่ลบนะครับผมที่กล่องนะครับผม แบบนี้นะครับผมนี่ บวกเข้าตรงนี้นะครับผมบวกลบเข้าตรงนี้ นี่นะครับ ต่อไปเราก็จะมา เข้าแบตเตอรี่นะครับผมตรงนี้ก็คือแผงโซลาร์เซลล์เข้ามากล่องนี้แปลงไฟเพื่อจะชาร์จแบตเตอรี่ ตรงนี้ออกตรงนี้ ผ่านแอมป์ผ่านวัตต์มิเตอร์ ตรงนี้จะได้ดูว่าแอมป์เข้ากี่แอมป์แล้วก็เข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับผมก็เอา นี้ชุดนี้ สายชุดนี้เชื่อมแล้วก็เอามาเข้าตรงนี้นะครับผม สีแดงก็เข้าบวกนะครับผมสีดำก็เข้าลบนะครับมันจะมีบวกลบชัดเจน โอเคครับ นะครับหลังจากที่ต่อสายตัวนี้เสร็จนะครับผมก็สีแดงก็มาเข้าบวกเลยนะครับผมบวกของแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับตรงรูปแบตเตอรี่ตรงนี้ขั้วบวก ก็ใส่ไปเลยนะครับผม แค่นี้ก็เป็นอันใกล้เสร็จแล้วนะครับผมนี่ ก็ เดี๋ยวเราก็มาขัน MC4 ให้แน่นๆ หากาวสองหน้าแปะกล่อง control นี้ติดแน่นๆนะครับผมแล้วก็คว่ำฝาตรงนี้ เก็บสายไฟให้เรียบร้อย ดึงเก็บให้เรียบร้อยนะครับผม ปิดฝาให้เรียบร้อยขันสกรูให้แน่นเดี๋ยวเรามา test กันครับผม ครับผมหลังจากที่ประกอบกล่องเสร็จก็มาลองกับแผง160 วัตต์นะครับผม ตัวนี้แผง160 วัตต์นะครับก็ต่อเข้ากับแบตเตอรี่ของรถจักรยานไฟฟ้านะครับนี่นะครับ มาดูกันนะครับผมว่าแดดตอนเช้าๆแบบนี้ จะได้สักกี่แอมป์นะครับผม ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ 1.07 แอมป์นะครับผม แดดก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับโวลต์ชาร์จอยู่ที่ 53.82 โวลต์นะครับผม ชาร์จอยู่ที่ 1.07 แอมป์นะครับ แผงนี้เป็นแผง 160 วัตต์นะครับผม สเปคมันก็คือประมาณ 8 แอมป์นะครับผม ตอนนี้ มาอยู่ที่ 3.5 แอมป์นะครับ นี่นะครับ ก็แดดยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมต้องตอนกลางวันถึงจะแรงครับน่าจะได้สัก 2 แอมป์น่าจะได้ครับผมตอนนี้ 1.09 แอมป์นะครับผม 1.09 แอมป์ นี่นะครับ โอเคครับผมก็ถือว่าใช้ได้ครับผมกล่องชาร์จโซลาร์เซลล์สำหรับ รถไฟฟ้านะครับรถจักรยานไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้160 วัตต์นะครับผม ถ้าใครชาร์จ รถ72 โวลต์ก็เอาแผงสัก300 วัตต์นะครับผม อันนี้แผงแค่160 วัตต์นะครับได้ประมาณ 1-2 แอมป์นะครับผม โอเคครับก็ ใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ